สวัสดีจ้า พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ วันนี้พี่ตู่ไม่ได้ทำคลิปทำกับข้าวอะไรนะ พี่ตู่มัวแต่ยุ่งเรื่องทำไฟในบ้านเนี่ย จะจัดไฟ คริสต์มาสไง แต่ก็ยังไม่เต็มที่เลย ถ่ายให้ดูสวยไหม แต่ยังไม่เสร็จนะพรุ่งนี้ก็จะมีต่ออีก สวยไหมเอ่ย ลืมดวงนึงอ่ะอันนู้นอ่ะ เนี่ยใน ห้องรับแขกจ้ะ จัด ไปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อย เริ่มใหม่อีก ลืมเปิดไอ้ อีกดวงนึงสวยซะด้วยลืมเลย โชว์นะจ๊ะ สวยไหมเอ่ย ตู่ลืมดวงนึง เดี๋ยว เปิดก่อน ลืมดวงเนี้ย นี่ ตู่จัดเองเลยวันเนี้ยโอ้โห แต่ตัวเองก็ทำอยู่แล้วล่ะ นี่กลางคืนมืดๆ 2 ทุ่ม เนเธอร์แลนด์จ้า สวยไหมจ๊ะ เป็นเทียนนะจ๊ะเนี่ย เทียนหิมะ มันเป็นดาว นี่ดาวอีกอย่างนะดาวไอ้นี่ดาวแบบ ดาวมีสันสีสันจ้ะ โอเคนะจ๊ะ ก็มาโชว์จ้ะ นี่จ้า ดูหิ้งพระ หิ้งพระก็ติด นะจ๊ะ นี่อยู่ในแก้ว ฮัลโหลแก้วแก้ว ชะกันจ้ะ สวยไหมจ๊ะ สวยเนาะ พี่ตุ่มให้ดูอยู่เมื่อวานนี้ จ้า โอเคนะจ๊ะ พี่ตุ่มก็ ถ่ายคลิปสั้นๆให้ดูจ้า มาดูคลิปหน้ากันต่อนะจ๊ะ บ๊ายบาย